อ้าว ทุกคน ได้ข่าวมาว่าแรงงานเขมรนะครับ ขอร้องอ้อนวอนนะครับ อยากขอทำงานต่อที่ไทยนะครับ หลังจากประเทศไทยประกาศออกมานะครับ ไม่ให้แรงงานเขมรต่อวีซ่าบัตรแรงงานได้ และแรงงานเขมรที่อยู่ในไทยนะครับ จะกลายเป็นแรงงานเถื่อนนะครับ ปลายปีนี้นะครับ ในปี 69 ที่จะถึงนี้ แรงงานเขมรนะครับ ไม่สามารถอยู่ทำงานต่อที่ไทยได้อีกแล้วนะครับ โอ้โห นะครับทุกคน ก็ฝากถึงไอ้บอยนะครับ ฝากไปทูลเสด็จพ่อฮุนเซน ฮุนมาเน็ตหน่อยนะครับ หาการหางานรองรับให้กับแรงงานเขมรที่จะกลับบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ออกมาโห่ร้องนะครับ สังคมโซเชียลเขมรนี่เดือดปานใหญ่เลยนะครับทุกคน ไม่พอใจนะครับ ไม่อยากกลับบ้านนะครับ ออกมาเรียกร้องว่าจะเอาเงินที่ไหนซื้อกิน จะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงครอบครัว ถ้าถูกผลักดันส่งกลับบ้านนะครับนะ ก็มีพี่น้องชาวไทยคนหนึ่งนะครับ ออกมาอัดคลิปฝากถึงไอ้บอยนะครับ ให้ไอ้บอยมารับแรงงานเขมรกลับไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนะครับ คลิปพ่อแม่พี่น้องชาวฝั่งไทยออกมาเยาะเย้ยไอ้บอยนะครับ หลังจากไอ้บอยออกมาด่า หลังจากประชาชนชาวเขมรออกมาโห่ร้องสาปแช่งไทย บอกว่าจะไม่อยู่ในไทย จะไม่ใช้ของไทย บางคนนะครับ ก่อนจะกลับบ้านบอกว่าจะไม่กลับมาเหยียบประเทศไทยอีกแล้ว เพราะว่าที่ไทยนะครับ มีแต่ใช้เงินนะครับ อยู่ก็ไม่ได้อยู่ฟรีนะครับ ขอกลับบ้านดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับทุกคน มีพี่ชาวไทยคนหนึ่งนะครับ ออกมาอัดคลิปตอบเลยครับทุกคน หลังจากไทยไม่ต่อบัตรวีซ่าให้แรงงานเขมรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังคลิปพี่น้องชาวไทยฝากถึงไอ้บอยกันนะครับ
ข่าวดีข่าวด่วน แรงงานเขมรได้กลับบ้านแล้วนะ บอยอย่าลืมรับพี่น้องกันด้วย ครม. ไม่อนุมัติในการต่อสัญญาการทำงานนะครับ จากนี้ไปนายจ้างคนไหนจ้างงานก็จะถูกปรับกันที่ศาลนะครับ และติดคุกด้วยนะ ปรับ 200,000 นะครับ
เรียกหาไอ้บอยกันใหญ่เลยครับทุกคนนะ ไอ้บอยมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าคนเขมรน่ะกำลังจะตกงานกันทั้งประเทศนะ คนเขมรกำลังจะล้มละลาย ประเทศเขมรกำลังจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่นะทุกคน นี่แหละครับทุกคนนะ ประชาชนชาวเขมรนี่เขายังไม่รู้อะไรเลยนะ เพราะคนเขมรน่ะไม่ค่อยมีการศึกษานะ ดีอกดีใจตอนนี้นะครับ นายทุนใหญ่แต่ละประเทศนี่ถอนการลงทุนออกจากประเทศเขมร แต่ประชาชนชาวเขมรดีใจนะครับ ปั๊มน้ำมัน ปตท. ไทยนี่ถอนออกจากเขมร แต่ประชาชนชาวเขมรดีใจ คิดว่าแบนสินค้าไทยได้ แต่ที่ไหนได้ ประเทศตัวเองจะล้มละลายนะครับ ถ้าปั๊มใหญ่ๆ หรือว่าการลงทุนใหญ่ๆ เนี่ยถอนออกจากประเทศนั้นๆ นะครับ แน่นอนนะครับทุกคน เศรษฐกิจทางการเงินนะครับ การค้า การคมนาคมต่างๆ นานานี่ มันจะย่ำแย่นะครับ ปั๊ม ปตท. นะครับนะ ไม่ใช่ของเล่นนะครับนะ เขาไปตั้งไม่รู้กี่ประเทศมาแล้ว ระดับรายใหญ่อะ ถอนตัวออกจากเขมรเนี่ย มันก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่รู้แล้วว่าเขมรกำลังจะล้มละลาย ประชาชนเขมรขาดทรัพย์ ขาดเงินทุนนะครับทุกคน นี่แหละครับทุกคนนะ แต่ประชาชนชาวเขมรนะไม่รู้อะไรนะ ไม่รู้แม้กระทั่งว่ารัฐบาลตัวเองอ่ะกำลังจะไปขอกู้เงินนะครับ ให้ประเทศชาติตัวเองอ่ะเป็นหนี้ แต่คนเขมรเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับนะ โห่ร้องดีใจนะครับนะ ด่าประเทศไทย สาปแช่งคนไทย แต่ตัวเองอ่ะไม่ชะโงกดูเงาว่าประเทศตัวเองกำลังจะล้มละลายนะครับ แถมแรงงานเขมรนี่ที่อยู่ในประเทศไทยนี่เขารู้ไงนะ เขารู้ข่าวนะครับ แต่ว่าประเทศไทยไม่เอาแล้วนะครับ เพราะพวกมันน่ะเนรคุณนะครับ เนรคุณพวกนี้นะ เขาพร้อมใจกันกลับ เห็นไหม ตอนที่สู้รบกันน่ะ จงใจจะให้เศรษฐกิจไทยย่ำแย่ แต่เผอิญทำอะไรไทยไม่ได้ครับ เพราะคนไทยเขามีโหคิดและการวางแผนนะ ลูกไม้ตื้นๆ แค่นี้ท่านฮุนเซนจะเอามาเล่นประเทศไทย มันไม่ได้นะ ความคิดความสามารถมันคนละระดับกันนะ ไอ้บอยยังกล้ามาพูดว่าเขมรจะแซงไทยเนาะ เอาสมองส่วนไหนคิด นี่สมองไอ้บอยมีเท่าเล็บนิ้วก้อยนะ แต่คำพูดนี่ใหญ่โต แกล้งรู้ไปหมดนะ ที่ไหนได้ หลอกประชาชนตัวเองนะทุกคน นี่แหละครับทุกคนนะ ตอนนี้นะครับประเทศเขมรกำลังจะล้มละลาย ประชาชนข้าวยากหมากแพง ตอนนี้ก็ออกมาเผาข้าวเผาน้ำ มันสำปะหลังนะครับนะ ก็ขายออกไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่ำแย่ไปหมด เศรษฐกิจในประเทศมันก็จะล้มละลาย คราวนี้นะครับ เงินเขมรน่ะ ไอ้เงินเลวที่ขี้โม้นักขี้โม้หนานี่ อีกไม่นานมันจะกลายเป็นเศษกระดาษ อีกไม่นานมันจะไม่สามารถซื้อแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวและลูกชิ้นได้นะครับนะ จะพกตังไปซื้ออะไรมันต้องซื้อปึกๆอ่ะ เพราะเงินตัวเองไม่เป็นราคา ไม่มีมูลค่า เพราะรัฐบาลตัวเองอ่ะไปกู้เงินมาเยอะนะ กู้ไปกู้มาเดี๋ยวก็จะหาทางผลิตเงินออกมาใช้หนี้ ทีนี้เศรษฐกิจมันจะทรุดตัวนะครับ มันจะย่ำแย่นะครับนะ โอ้โหนะ เรื่องแค่นี้ประชาชนคนเขมรเนี่ยยังคิดไม่ได้นะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ต่างชาติเขาไม่ไปเที่ยวเขมรแล้วนะ เขาไม่ไปเที่ยวเขมรแล้ว นู่น เวียดนามนะ ไทยนะครับ ตอนนี้หลั่งไหลกันมาไทยเยอะนะครับ เพราะเขาจะมารอเคาท์ดาวน์นะครับ ส่วนประเทศเขมรนะครับ ไม่มีใครเขาจะไปนะ ประเทศคอลเซ็นเตอร์นะครับนะ สนามบินน่ะสร้างไว้ให้หมาเดิน ดูแล้วนะ ไม่มีหรอกใครเขาจะไปนะครับนะ ประเทศไม่ได้มีอะไรให้น่าเที่ยว ไม่มีแรงจูงใจ สถานที่มีอะไร ไปเที่ยวอะไร ไปเที่ยวนครวัดเหรอ โอ้โห มีอะไรนครวัดนะ เงียบอย่างกับป่าช้านะ สกปรกก็สกปรก ไม่มีการร้านค้าร้านขายเหมือนประเทศไทยนะ สังเกตดูสถานที่ไทยอ่ะ เวลามีอะไรต่างๆนานา คนไทยเขาจะให้ความสำคัญนะครับ กับสิ่งแวดล้อม กับสถานที่ท่องเที่ยว ทุกสิ่งทุกอย่าง ร้านอาหาร การอำนวยความสะดวกมันต้องมา แต่เขมรไม่ใช่ เขมรมันยังกันดารอยู่นะ ต่างชาติเข้าไปอ่ะ บางคนก็หลงเข้าไปเพราะโฆษณา เพราะเขมรบางทีก็มาเอาของไทยไปโฆษณาเข้าในประเทศ โฆษณาบอกว่าอันนี้คือของเขมร อันนี้คือของแคมโบเร แต่พอชาวต่างชาติเข้าไปแล้วมันไม่ใช่เนาะ นี่สุดท้ายไอ้บอยมันก็หน้าแตก ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขาไปอัดคลิปในสนามบินบอก โอ้โห เขาบอกเงียบมากและน่ากลัววังเวงเหมือนป่าช้าเลยนะ โอ้โห สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนก็ฝากถึงไอ้บอยนะครับ ไปทูลเสด็จพ่อฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนหน่อยนะ หาการหางานรอคนเขมรด้วย ตอนนี้กำลังจะตกงานกันทั้งประเทศ